สวัสดีครับ ร้านเปลี่ยนยาง PY Thai Shop ถนนพุทธมณฑลสาย 3 วันนี้นะครับเราจะพามาดูขั้นตอนในการเลือกซื้อยางเปอร์เซ็นต์หรือยางมือสองกันนะฮะมาดูว่าขั้นตอนในการเลือกซื้อเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันครับ หนึ่งเลยนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ที่เราจะซื้อนั้น เราต้องมาดูปีก่อน ปีที่ผลิตนะครับคือปีอะไร ในยางเส้นนี้นะครับเป็นปี 2021 นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ที่ดี จะต้องมีอายุไม่เกิน 3 ปี นับจากปีที่เราซื้อนะครับ อีกข้อหนึ่งเลยนะฮะ ตัวหนังสือบริเวณแก้มยางเนี่ยจะต้องอยู่ครบนะครับ โดยเฉพาะ ตรงปีของยางนะครับ จะต้องไม่ถูกเจียหรือว่าถูกลบออกไปนะฮะ วิธีการดูขั้นต่อไปนะครับ ก็มาดูบริเวณ ดอกยางนะครับ จะต้องไม่มีการแตกลายงาของยางนะครับ บริเวณดอกยางเนี่ย นะฮะ จะต้อง มีเนื้อนะฮะ ที่มากกว่าสะพานยางพอสมควรเลยนะครับ ถึงจะเป็นยางที่ดีนะฮะ สังเกตนะครับตุ่มๆนะครับ ตรงนี้นะเขาเรียกว่าสะพานยางนะครับ นะฮะ ยางเปอร์เซ็นต์ที่ให้ดีนะครับ จะต้องไม่มีการ ปะมาก่อนนะฮะก็ควรที่จะพิจารณาในการดูด้วยนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์1เส้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่1ใน3นะครับของราคาเต็มนะฮะ อย่างเช่นนะครับ ยางตัวนี้เนี่ยเป็นยางยี่ห้อ Maxxis นะครับBravo นะฮะ ราคาเต็มของมันจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นยางมือ2แล้ว นะราคาของมันเนี่ยจะ drop มา1ใน3ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่นำมา แชร์นะครับ มาให้ความรู้นะครับกับคุณลูกค้ากันในการเลือกซื้อยางมือสองขอบคุณครับ